KruJazzGameTV.
เป็นผี
เป็นอะไรนะออกเสียงชัดๆเป็นผีนะเป็นผี
เป็นผี ไม่
ใช่เหรอ
โอเค
เอาแล้วศัตรูเยอะ
เฮ้ย KruJazz
ผมไม่ได้ผีผมเป็นฆาตกร
เป็นผีอะไร
ส่วนเราก็เป็นคนหนี
ผมเป็นตัวอะไรวะ
เออ
เราต้องหนี
เฮ้ย
ผมเป็นตัวอะไรวะ
เฮ้ยมีสักเฮ้ยมีของอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีของใครใช้ของเนี่ย
เฮ้ยใครใช้ของอ่ะ
เฮ้ยมีใช้
มีเล่นของด้วยเหรอฮะ
มี smoke weed ด้วยห่อ smoke weed
เอ้ยใครมี smoke weed every day
มันแชร์ทั้งตี้เหรอ
ผมเป็นแชงตี้
มันคืออะไรหรอ
อ๋อ
ไม่รู้ถ้าเกิดมีบางอันจะเป็นพวกไอ้ perk แบบว่าทำให้เป็นทั้ง map เป็นหมอกมีหมอกขึ้นทำให้ฆาตกรมองไม่ค่อยเห็น
อ้าวสวยแล้วไง
แต่มันก็มีบาง perk ที่แบบเอาหมอกออกป่ะ
ไว้เพิ่ม มีบาง perk ที่แบบว่าเพิ่มยารักษาเร็วมันแล้วแต่ตัวละครแต่ตัวไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอนี่เลือกเพราะว่าหน้าตามันหล่อเนี่ย
อืม
อ้าว
อืม
เหมือนกันผมก็เลือกเพราะหน้าตามันดูได้เยอะ
นี่ เลือกเพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วมันไม่ดำ
แต่ว่าเวล
<laughs>
เอาเหยียดผิวนี่หว่า
แรกมันไม่มีอยู่แล้วเวลแรกไม่มีของอยู่แล้ว อ้าว
เฮ้ย
ด่าสว่างเชียว
หูด่านนี้
เฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
เอ้ยมันน่ารักยังไงอ่ะ
มันดูดีอ่ะมันน่ารักอ่ะ
ไอ้KruJazzต้องกดที่ขวา
โยโย่
กองแกงกองแกงมา
เอ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ไล่ข้าวโพดนี่หว่า
ผมไม่ ชอบด่านสว่างสว่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยKruJazzขายไอติม
อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนวะเซลอยู่ใกล้ๆนี่แน่
ลงไปดิ
ใครมาช่วยใครเรา
ๆอยู่ใกล้ๆนี่แน่ๆ
KruJazzขายไอติมKruJazzขายไอติม
เฮ้ยหมอกดแม่นอยู่นะ
เออ หมอ
ไม่เป็นไรไม่พลาดหรอก
หมออยู่ไหนกัน
พลาดละ
ได้ไงไม่พลาด
นั่นไง อยู่แถวนั้นแสดงว่ามันน่าจะวิ่งไปแถวนี้
เฮ้ยผมกำลังเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตกใจหมดเลยอะไรวะ
เอาอันนั้นใกล้กว่าด้วย
ใจ
อุ้ยสามอันแยกกันทำงานเว้ย
เฮ้ยอย่าวิ่งไปก่อนอย่างนี้ดิตกใจยังไม่มา
โอ้ยไม่มาเหรอโอเคโอเคโอเค
อุ้ยมาแล้วว่ะ
ถ้าKruJazzกองแกงกองแกงอยู่
ไม่อะผมยังเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกผมอาจจะหาไม่เจอเลยก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวKruJazzเลือกตัวกองแกงใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรทำอะไรกันทำอะไรกัน ไม่ต้องทำอะไรกันทำอะไรกัน
โถ่เอ้ย
ที่เล่นวิ่ง4x100
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดไปรอดไป
คุณเจ๊แม่งล่องหนได้อะ
เฮ้ยโอ้กดยากว่ะกดยาก
วิ่งไปบาย
ไม่ไม่ไม่กูเจนไม่ไม่นะกูเจนไม่
เดี๋ยวสิ ทำไม
ไม่ทันแล้วผมหาไม่เจอ
กูเจนอย่า
ลบลีมาดิจิตอล
โอ้ หลบหลีก ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเหรอ
ได้ไงอ่ะ
เหมือนเดินทาง
ดิจิตอลเหรอ
ไปสิวะ
ดิจิตอลเหรอ
ช่วยด้วย
เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว
อยู่ในไร่ข้าวโพด
หายไปไหนแล้วอะ
เร็ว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 
หายไปไหนแล้วอะ
โอ้ชิโอ้ชิ
โอ้โห เล่นกันใกล้ๆเลยอ่ะ
เย็ดเป็ด
โอ้แล้วกดยากชิบเป่งเลย โอ้โห
อะไรกัน
เฮ้ยกู
อุ้ยใจละสำละสาย
เสียงอะไรวะคุณจิต
ไอ้กูเจ๊ขายไอติมแล้วเร็ว
เฮ้ย
ไม่โถ เวรกรรม
โอ้กะระยะไม่ถูกว่ะ ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยกูตามใครอยู่วะเนี่ย
กูจะให้จะมาขายไอติมแถวนี้
ใครวะ เฮ้ยอย่าหนีดิ
ไงล่ะลากมาหาเลย
นี่แน่ อ๋อคุณเฟิร์สนี่เอง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซ่อมไม่ได้ซ่อม
คุณเฟิร์สนี่เอง
โอ้ย
เครื่องปั่นไฟ
เฮ้ย
โอ้ยตึกตักตึกตัก
อ้าวหาย
อยู่ไหนวะ เอ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
อย่ามาแถวนี้สิ
โอ้ยเหี้ยหายตัวแล้วหายตัวแล้ว
กูเจ๊ขายไอติมอีกแล้ว
เสียงมาละ
หายตัวแล้ว
เอาแล้วกูแพ้แน่งานนี้
ตอนตัวก่อน เฮ้ยมัน
โอ้ยไม่เคยเล่นด้วย
บอกด้วยวะ
เฮ้ยใครเจ็บอยู่ใครเจ็บอยู่
ชิบหายชิบหายใครยิงใกล้ใกล้ใกล้
ใครค้างอยู่ใครค้างอยู่
กูได้ยินเสียงคนค้างเฮ้ยมาเดี๋ยวกูช่วย
โอ้ย
เอาพาเพื่อนมาด้วย
โถ่
<laughs> เขาอยู่ดี รักเขาเปล่า
ไหนอ่ะ
แล้ว
รักเขาไหม รักเขาไหม เออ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 
ทำอะไรนะ
เออมาดิ
KruJazz ทำไมทำอย่างนี้
เราเห็นเพื่อนอยู่ต่อหน้าต่อตาแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
อย่าดิ้น
ดิ้นโว้ยจะ
อย่าดิ้น
ดิ้น
บอกอย่าดิ้นเอ๊ไม่รู้จักฟัง
ดิ้นไว้
จะถึงแล้ว
ไม่เอา
โอ้โห
เอาไปเลย
คลิปนี้นะ
ตากผ้า
รู้สึกแบบ
อี
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวทีมงานก็ไปช่วยฮะใจเย็นนะฮะ
โอเค พี่ป๋อง พี่ป๋องพี่ป๋องอยู่ไหน
พี่ป๋องช่วยด้วย
พี่ป๋องรถไฟรถไฟโกโก้
เฮ้ย
ใจเย็นว่าคลิปเนี้ย
เอาล็อกล็อก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่ๆก็เจอคนเดิมมาเฮ้ย
KruJazz เล่นอยู่ไม่ใครวิ่งไปโดนมีดแทนกูวะ
เฮ้ยอีกสองเครื่องอีกสองเครื่อง
เฮ้ยทำไม ทำไมคุณกิตไม่รักเพื่อนคุณกิตทิ้งเขาไว้ได้ยังไง เรียบร้อยคุณเฟิร์ส นี่นี่ นี่นี่นี่ ว่าแล้วอยู่ใกล้ๆ
ทำอะไรเขา
เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ
นอนนี่ถนัดเลย
หายไปไหนวะ โอ้ยประตูแม่งจะเปิดแล้ววะเฮ้ย
พูดเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินเบา
เออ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  เออเออ มาดีนะ
โอ้ยเหลือเครื่องเดียวเองนะเนี่ย
ไปไหน
เราวิ่งหนังอินเดียเว้ย
เออเออเออ เอออย่าดิ้นนะหมอ หมออย่าดิ้นนะหมอ
อู้มันใกล้ยังวะ
อยู่แค่นี้เองหมอ
ได้ไงกู
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะฮะ
อย่าดิ้นนะครับเดี๋ยวทีมงานมารับ
ผีเขาเฝ้าอยู่
ผีเข้าเฝ้า
เออผีเขาเฝ้าปล่อย
ผีเข้าเฝ้า
ไปก็ได้ไหม เขาเฝ้าอยู่ซ่อมไปเลยอีกเครื่องเดียวเองยอมเสียสละ
โอ้โหยอมสละตัวเองโคตรฮีโร่เลย
ซ่อมให้เสร็จก่อนซ่อมเสร็จแล้วไปเลย
นะโอ้โหโคตรพระเอก
รอดสองก็ยังดี
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ได้ไงบอก
ยังไง
แล้วให้มึงซ่อม
ยังไง บอกแล้วว่าอย่ามา
ว่าอย่าทำเขาเขาขอโทษ
บอกแล้วว่าอย่ามา อย่าดิ้นดิเว้ย อย่าดิ้นเด็กดีนอนเฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเฮ้ยรีบมาช่วยก่อนเร็วเร็วเร็ว
อ้าวดิ้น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 
เฮ้ย
ยังไง ยังไง
เฮ้ยช่วยสักคนหนึ่งช่วยสักคนหนึ่งก่อนมีโอกาสรอด
เดี๋ยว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 
ไอ้ยังไง ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ยหยุดงาน
ยังไงยังไง
อ้าวเฮ้ยไปตายไวจัง
เลยซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหลือแต่หมอเนี่ย
ตายแล้ว
เหลือหมอหมอหมออย่ารอดนะหมอ
ตายแน่นอนหมด
โอ้ยเหี้ย
หมอตายเถอะหมอ
ยืนเฝ้าอ่ะเว้ย
ลืมไปนึกว่ายังเหลืออีกคนหนึ่ง
หมอตายเถอะหมอ
นั่นไง
เรียบร้อย
เฮ้ย
เอาละ
เอาว่าอย่างน้อยไม่ใช่คนสุดท้ายวะ
ไอ้อยู่ไหน
ไอ้ตุบตับตุบตับว่ะ
บอกเขาหน่อยอยู่ไหน
โอ้โห
อยู่ไหน เฮ้ยเอาแล้วไงประตูมีสองประตูชิบหายแล้ว
เหลือคนเดียว
เอ้ยยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยกูแจ็คขายติมแล้วกูแจ็คขายติมแล้ว
ขายแถวไหนจะได้ไม่ไป
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้โหมันร้องโหยหวนมากอะ
อยู่ไหนวะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงร้องหน่อยๆ
เออ ใครร้องกูแจ๊ดแมว
แมวเหรอ
แมว เออ
เอ้ยอยู่ไหน
อย่าสนใจเสียงแมวดิ
เอ้ยอยู่ไหน
กูแจ๊ดเสียงแมวร้อง
แมวเหรอ
ใช่
แมวเหรอ ผมว่าไม่แมวนะเสียงมันใกล้ๆแถวเนี้ย
เฮ้ยกูแจ๊ดจะเปิดประตูแล้วนะ
ไปแล้วด่วน ตอนนี้แหละก็
ไหน
หลบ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 เดินเดินเดินแล้วหลบคานเอา
เฮ้ยอยู่ไหน
แล้วหายเข้ากี่เมฆไปเลยแล้วหายเข้ากี่เมฆไปเลย
อยู่ไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละถูกต้อง
ถูกต้อง stealth อย่างนั้นนะถูกต้อง หลบหลังกองฟางก่อนหลบหลังกองฟางหลบ
หายเข้ากีบเมฆไปเลย
ปัญหาคือจำทางไม่ได้
หลังกองฟาง
อยู่ไหน
เลาะขอบไปเรื่อยเลาะขอบไปเรื่อย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เลาะไว้คืนนั่นแหละเลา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 ะ
อยู่ไหน
รอไว้รอไว้รอไว้เออ
อย่าอยู่ในที่แจ้งอย่าอยู่ในที่แจ้ง
ซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนตัว
อยู่ไหน
เดินไว้เดินไว้แล้วค่อยๆย่องไปย่อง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 ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
กูว่าไม่ย่องแล้วนะที่น่าจะเปิดประตูอยู่แล้วล่ะ ที่พูดอยู่เนี่ยกูว่าน่าจะเปิดประตูอยู่แล้วล่ะ
เอา
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ตุ๊บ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 ว่ะตุ๊บตุ๊บว่ะตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บเฮ้ยตุ๊บตุ๊บ เฮ้ยมันมา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงโกหกกันเหรอ
เสียงรัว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 
เฮ้ยมีสิทธิ์ดิ้นหลุดมันไกลว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไกลหลุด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 
อย่าหลุด
ไปซ่อนเลยนะ
อย่าหลุด
หลุดไว้หลุดหลุด
ไอ้
โอ้ย
หนีเลยโอ้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยโวเมาช้าด้วยอยู่ไหนวะ โอ้โหไม่มีอะไรให้ดูเป็นหลักฐานเลยอยู่ไหนวะ
หยุดเดี๋ยวหยุดย่องย่อง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยขายติมแล้วขายติมแล้วขายติมแล้ว
ไป แล้วขายติมแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยขายติมแล้ว
อยู่ไหนวะ
มันสั่นกระดิ่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หายตัวหายตัวแต่มันจะไม่สามารถตีเราได้แต่หายตัว
หายตัวไง
ตอนหายตัวตีไม่ได้
เออ
นั่นแหละคือโอกาสที่จะ
แต่ถ้าเกิดขายไอติมอีกครั้งนึงรู้เรื่อง น่าไง น่าไงขายไอติมแล้วเรียบร้อยแล้ว กุ๊กกุ๊กแล้วกุ๊กกุ๊กแล้วตุ๊กตุ๊กแล้วตุ๊บตุ๊บแล้ว
คือเราบาดเจ็บอยู่มันจะมีเสียงเนี่ย
มันมีเสียงตุบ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 อยู่แล้วแหละ เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยกุญแจมองไม่เห็นเลยกุญแจมองไม่เห็นเลยไปแล้วไปแล้ว
ดวน
เฮ้ย
ไอ้
stealth ย่องหยุด
เหี้ยแม่ง jump scare ยี่ผายเลยเหี้ยตะกี้
แม่อยู่ไหนวะเมื่อกี้หาไม่เจอ แต่อยู่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะแต่ว่าอยู่ไหนไม่หาไม่เจอ
เฮ้ยนั่นแหละทางออกนั่นแหละไปเลยออกโก
เจอทางลับแล้วเหรอเจอทางลับแล้วเหรอ
ย่อง
เออแวะเด็กข้าวโพดสักฝักสักฝัก
เดี๋ยว เอาแบบต้มหรือนึ่ง
เด็ดดอกไม้ริมทางเหรอ
เฮ้ยยังไง
รักษาแผลได้ไง
เฮ้ยเขาโพสต์ติดรักษาแผลได้คุณคิด
เออ
คุณแจ๊รู้บอกว่าทางออกมันไม่ได้มีทางเดียวอะ
ยังไง รู้ครับมีสองทางแล้วก็มีทางลับทางหนึ่ง
เอ้ยตุ๊บตุ๊บว่า
เหี้ย
ตุบๆนี่เสียงอะไรอ่ะ
แดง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 ดูแดงแดง แดงแดงมาทิศไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมต้องร้องคนคารัง
มองไม่เห็น
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแบบนี้แหละโกยวิ่งโกยโกย วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ไหนวะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บว่า
โอ้โห
วิ่งเลยวิ่งเลย
การ
วิ่งเลย
เหมือนลุ่มละแกคนเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่อยู่เว้ย
เอาอะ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 
รอด
เอาอะ
เฮ้ย
รอดว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
เฮ้ย
รอดว่ะ
โอ้ อยู่ประตูนู้น โอเคโอ้ยฆ่าได้สามฆ่าได้นี่เองสามคน
โอ้
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ย
โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะใช้ได้นะ โอ้ยแม่ง เอ้ยมัน
ขอหมอแล้วกันมา
มา
โอเค
หมอเป็นหมี
หมอเป็นหมี
ทำไมเห็นอีวาเกมเมอร์ซ้ำวะ
<laughs> ไม่กดหยุดอัดแล้วกันกดอัดต่อเลยแล้วกัน